อย่างที่เราทุกคนทราบกันดีนะคะว่าปีนี้เป็นปีมหามงคลนะคะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มีการจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติขึ้นมามากมายนะคะมีอีกหนึ่งโครงการเนี่ยวันนี้พาไปดูนะคะก็คือโครงการ
ครับ
เจ็ดสิบสอง ล้านต้นพลิกฟื้นผืนป่าเป็นหนึ่งในสิบโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่รัฐบาลจัดขึ้นนะคะเพื่อรวมพลังจิตอาสาทุกภาคส่วนร่วมกันปลูกป่าบำรุงรักษาต้นไม้วันนี้มีพิธีเปิดโครงการอย่างเป็นทางการทั่วประเทศค่ะโดยส่วนกลางจัดที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีโดยมีพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อรวมพลังจิตอาสาทุกภาคส่วนร่วมกันปลูกป่าบำรุงรักษาต้นไม้คืนความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ธรรมชาติคืนอากาศสะอาดให้กับประชาชนตั้งเป้าปลูกป่าทั่วประเทศ เจ็ดสิบสอง ล้านต้นซึ่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นหน่วยงานหลักในการรับลงทะเบียนจัดหาพันธุ์กล้าไม้โอกาสนี้ก็เชิญชวนทุกภาคส่วนร่วมกิจกรรมในวาระสำคัญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ
โครงการดังกล่าวเป็นหนึ่งในสิบโครงการที่ดำเนินการในนามของรัฐบาล นอกจากนี้ยังมีโครงการของภาคส่วนต่างๆ ที่ร่วมจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลนี้ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้หน่วยงานทุกภาคส่วนได้ร่วมทำกิจกรรมในวาระสำคัญกับพี่น้องประชาชน ผมขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และพี่น้องประชาชน ร่วมกันแสดงออกถึงพลังแห่งความจงรักภักดี และความสามัคคีของปวงชนชาวไทย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล รวมทั้งเพื่อร่วมกันสืบสานรักษาต่อยอด พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนางานด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ ให้มีความยั่งยืนสืบไป
โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้มอบกล้าไม้ต้นรวงผึ้ง ยี่สิบหก ต้นให้แก่ผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ ประกอบด้วยผู้แทนกระทรวง ผู้แทนเหล่าทัพและกรุงเทพมหานครเพื่อนำไปปลูกค่ะ
ยัง